คนปกติเนี่ยเราทำคลินิกความงามเนี่ยเราก็จะมีแคมเปญใช่ไหมแคมเปญนะจ๊ะไม่ใช่แชมเปญไม่ใช่แชมเปญทีนี้พอมีแคมเปญเนี่ยมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีความสนใจและอยากเข้ามาทำมากขึ้นใช่ไหมแต่มันก็มีแคมเปญอันนึงแหละที่เราทำไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่ค่อยมีคนสนใจเลยอ่ะมันคือแคมเปญอันเนี้ย แคมเปญ TikTok Challenge อ่ะ TikTok Challenge ของเราเราแจกทองด้วยนะ แจกทองตั้งหลายบาท เป็นแสนเลยอ่ะ แต่ไม่มีคนทำคลิปเลยอ่ะ ไม่มีคนมาเล่นกับเราเลยอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปของหมออาร์มอยู่นะแล้วอยากได้ทุนคืนศัลยกรรมฟรีนะครับคุณสามารถทำคลิปรีวิวประสบการณ์เข้ามารับบริการที่ Beproud Clinic ไม่ว่าจะเป็นตาปากจมูกคางคลิปอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ hashtag Beproud Clinic ในคลิปแล้วก็ tag location ครับของ Beproud Clinic แค่นี้เองอ่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะใครที่อยากจะทำศัลยกรรมและได้ทุนคืนนะครับนะ TikTok Challenge นะ TikTok Challenge นะ TikTok Challenge นะครับ